ยังไงแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอัคระในการทำคลิปต่อไปครับ สวัสดีชาว Akara Channel นะครับ คลิปนี้เรามาอัปเดตเรื่องราวของซีรีส์ Loki ซีซั่นที่ 2 หลังจากที่ทาง Disney Plus ได้มีการปล่อยทีเซอร์โปรโมทเรื่องราวของ Disney Plus ในปี 2023 นะครับ ว่าจะมีคอนเทนต์อะไรมานำเสนอให้กับสมาชิก Disney Plus กันบ้าง ขอบคุณอย่างสุดซึ้งจากสมาชิกทุกท่านที่สนับสนุนช่อง Akara Channel นะครับ โดยเฉพาะคุณอินแดดฟา คุณก้ารบพิชิตพลาน คุณโจนักครินทร์คุณชินจัง คุณอัตพลทอ W คุณดูรักแร้โอเค คุณชายัน 2520 คุณโชติกรทัพทิมลา คุณชานนท์ลิมาวรารัตน์คุณป๋องแปง คุณดราก้อนทีเอชคุณฟรานเซสโกทอดเต๋า คุณมุมโซม คุณดรีมฟอเรนคุณนัทอีทีครูแต้สอนกีตาร์คุณณวันทรพระรางกูล คุณยังกำไมดีกิ คุณปุณทวีสิน คุณฟาดุลคาเด คุณไฟนอลซีซั่น และคุณปฏิพันธ์เกตพดุงครับ รวมถึงสมาชิกคนอื่น ๆ ที่เคยสนับสนุนช่องของเราอีกด้วยนะครับ แน่นอนครับว่าทางฝั่งของ Marvel Studio ก็ได้มีการนำเสนอเรื่องราวคอนเทนต์ใหญ่ ๆ ถึง 3 เรื่องด้วยกันครับ ไม่ว่าจะเป็นการเอาหนังเรื่อง Black Panther Wakanda Forever มาสตรีมมิ่งที่ Disney Plus นะครับ รวมถึงซีรีส์ Secret Invasion มหันตภัยอำพราง ที่จะเข้าสตรีมมิ่งในช่วงต้นปี 2023 นี้เช่นเดียวกัน และแน่นอนครับ เราก็ได้เห็นภาพ First Look ของซีรีส์ Loki ซีซั่นที่ 2 ด้วย ซึ่งจะมีรายละเอียดอะไรบ้างนั้น ติดตามคลิปนี้ครับ
You ready for an adventure?
2023 on Disney Plus, it's going to be quite a year. New stories.
This is just the beginning.
Definitely. New faces.
Peter Pan?
Were you expecting someone else?
And some familiar ones too.
Hang on.
Like this handsome fellow.
A little over the top, don't you think?
There's only one place that's home to all of this and so much more. Disney Plus.
ซึ่งจากทีเซอร์ตัวนี้เนี่ยเราจะเห็นช็อตของซีรีส์ Loki ซีซั่นที่ 2 ประมาณ 3-4 ช็อตด้วยกันนะครับ และแน่นอนว่าเสียงบรรยายทั้งหมดจากทีเซอร์ตัวนี้เป็นเสียงของ Tom Hiddleston ผู้รับบทเป็น Loki ในจักรวาล MCU ของเรานั่นเองครับ มาที่ช็อตแรกครับ เราจะเห็น Sylvie กำลังนั่งฟังเพลงอยู่ที่โซฟาซึ่ง Sylvie ก็แสดงโดย Sophia Di Martino เป็นที่ทราบดีครับว่าตัวละคร Sylvie คือตัวแปรหรือ variant ของ Loki ทางด้านขวาของเธอหรือทางด้านซ้ายของหน้าจอ เราก็จะเห็นตุ๊กตาลิงตัวหนึ่งกำลังดีดกีตาร์อยู่ครับ ซึ่งนี่คือตุ๊กตาลิงในยุค 50 ที่ผลิตโดยญี่ปุ่น เป็นของเล่นวินเทจที่หลายคนต้องการสะสมมากๆนะครับ ตุ๊กตาลิงตัวนี้เนี่ยสามารถใส่ถ่าน เปิดสวิตช์ทำให้มันเคลื่อนไหวได้ด้วยครับดูเหมือนว่าช่วงเวลาที่ Sylvie กำลังนั่งพักผ่อนอยู่นั้นน่าจะเป็นปี 1970 โดยอ้างอิงจากหูฟังที่เธอใส่นะครับ นอกจากนี้เนี่ยสังเกตที่ทรงผมของ Sylvie เนี่ยก็เหมือนกับภาพในกองถ่ายที่ปล่อยออกมา ที่เราเห็นเธอใส่ชุดสีส้ม และมีทรงผมหน้ามาลักษณะแบบนี้ด้วยนะครับ ซึ่งชุดสีส้มที่หลุดออกมานั้นก็เป็นชุดในเครื่องแบบพนักงานของร้านแมคโดนัลล์ในยุค 70 นั่นเอง ซึ่งเดาว่าเธอน่าจะไปเป็นพนักงานแมคโดนัลล์ในยุค 1970 ตามเวลาของเรื่องราวในตอนหนึ่งของซีรีส์ Loki ซีซั่นที่ 2 นะครับ แน่นอนว่าเรื่องราวของ Sylvie เนี่ยเราจะเห็นเธอปรากฏใน EP สุดท้าย เธอเป็นผู้สังหาร He Who Remains ตัวแปรหนึ่งของ Kang the Conqueror และนั่นเป็นเหตุที่ทำให้ Sacred Timeline หรือเส้นเวลาอันศักดิ์สิทธิ์นั้น เกิดการแตกแขนงของเวลามากมายนั่นเองครับ จากนั้นครับเราจะเห็นอีกช็อตหนึ่งที่เป็นรูปของ Loki ที่นั่งอยู่ที่โรงอาหารของ TVA เหมือนในซีซั่นที่ 1 ซึ่งเหมือนเป็นฉากที่เขานั่งกำลังนั่งสนทนากับ Mobius ช็อตต่อมาครับเป็นช็อตที่เหมือนกับชุดเดียวกันกับชุดที่ Loki นั่งอยู่ที่โรงอาหารนะครับเหมือนเขากำลังใช้เครื่องเล่นอะไรบางอย่างอยู่ ซึ่งตัวอักษรโลโก้ของ Loki เนี่ยก็บังอยู่ด้วยนะครับ เห็นไม่ชัดเลยว่ามันคืออะไร แต่มันน่าจะเป็นอุปกรณ์หนึ่งที่มีความเกี่ยวข้องกับ TVA ในเส้นเวลาใดเส้นเวลาหนึ่งนั่นเองครับ จากนั้นครับช็อตต่อมาเราจะเห็น Loki 3 คนด้วยกันนะครับ ยืนอยู่กับ Mobius ซึ่งก่อนที่เราจะไปชมรายละเอียดตรงนั้นเนี่ยอัครามีโปรดีๆมาแนะนำครับ ซึ่งใครที่ชอบดูหนังแล้วก็ซีรีส์จากทาง Netflix เนี่ยและอยากดูแบบพรีเมียมอัคราแนะนำ Netflix Premium จากทีมงานของ NF Theater ซึ่งก็สามารถสมัครได้ในราคาเพียง 129 บาทต่อเดือนจากปกติ 419 บาท มีทั้งหนังและก็ซีรีส์ให้รับชมมากกว่า 10,000 เรื่อง คอหนังอย่างเราไม่ควรพลาดครับ โดยเฉพาะซีรีส์ไทยเกาหลี รายการทีวีโชว์สารคดีแอนิเมะสุดมัน ก็มีให้รับชมครบทุกแนว รองรับทุกแพลตฟอร์มและก็ทุกระบบ สามารถรับชมได้ตลอดเวลา โดยประวัติการดูก็ไม่หาย มีแอดมินดูแลเราตลอดอายุการใช้งาน แล้วก็สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลา ไม่มีสัญญาผูกมัด มาคนเดียวก็สมัครได้ ไม่ต้องหารกับเพื่อนอีกแล้ว พิเศษเลยตอนนี้สำหรับคนที่บอกว่ามาจากช่อง Akara Channel นะครับลุ้นรับเงิน 10,000 บาททุกสิ้นเดือน หากใครสนใจสามารถคลิกลิงก์ที่ด้านล่าง หรือสแกน QR Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอได้เลยครับ อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับทาง NF Theater นะครับ ดูเหมือนว่าชุดของ Loki กับ Mobius เนี่ยจะเป็นชุดสูททักซิโดนะครับ มาพร้อมกับ Variant อีก 2 คน ซึ่งฉากด้านหลังเนี่ยเราจะเห็นมอเตอร์ไซคันหนึ่งแล้วก็จะมีโซฟาเก่าๆ รวมถึงที่ผนังก็มีตัวอักษรมากมายครับ ซึ่งเราก็จะเห็นตัวอักษรทางด้านซ้ายของหน้าจอ เขียนคำว่า less and more ถัดมาครับที่เห็นชัดๆ คือมีคำว่า why ที่แปลว่าทำไมเนี่ยนะครับ ฝั่งทางด้านขวาใกล้ๆกับ Mobius ก็มีคำว่า piss off ถัดไปอีกก็จะมีคำว่า stop คำหนึ่งที่เห็นชัดๆ ก็คือ to let อาจจะเป็นคำว่า toilet ซึ่งเราอาจจะไม่ได้เห็นตัว i ก็เป็นได้นะครับ ซึ่งชุดทักซิโดของ Loki นั้นเนี่ยก็จะเป็นชุดทักซิโดที่นิยมแต่งกันมากนะครับในช่วงปี 1970 ครับที่มีหูกระต่ายแล้วทางด้านหน้าอกเสื้อเนี่ยก็จะมีระยะของเสื้อนะครับเป็นฟลอปๆออกมาเนี่ยตามที่เราเห็นในรูปเลยครับ ซึ่งลักษณะชุดแบบนี้เนี่ยนิยมแต่งกันในช่วงปี 1970 นั่นเอง ซึ่งนั่นก็เป็นการเชื่อมโยงกับช็อตแรกที่เราเห็น Sylvie นั้นเนี่ยนั่งอยู่ที่โซฟาในยุค 1970 นะครับ อีกช็อตหนึ่งครับเราจะเห็น Loki เหมือนกำลังตกลงมาจากที่สูงครับ ดูเหมือนว่าฉากหลังที่ Loki กำลังตกลงมาเนี่ยก็จะเป็นเมือง TVA ที่เราเห็นใน EP ที่ 1 ของซีซั่นแรกนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นหนังเรื่อง Thor Ragnarok เนี่ยเราก็จะเห็น Loki ตกลงมาจากวงแหวน portal ของ Doctor Strange หรือในซีรีส์ Loki ซีซั่นแรกเนี่ยช็อตที่ Loki ตกลงมาในลักษณะเนี้ยเราก็จะเห็นหลายครั้งใน EP ต่างๆ มากมายทีเดียวครับ ถือได้ว่า Loki ล้มแบบนี้จนชินแล้วนั่นเองนะครับ สังเกตที่ชุดของ Loki ไหมครับ ซึ่งจะเป็นชุดที่ต่อเนื่องมาจาก EP สุดท้ายของซีซั่นแรกครับ ในฉากที่เขาเนี่ยมาที่ TVA อีกไทม์ไลน์หนึ่ง และก็ได้มองไปที่รูปปั้นของ Kang the Conqueror ในช็อตสุดท้ายของเรื่องในซีซั่นแรกนั่นเองครับ ซึ่งคาราคิดว่านี่อาจจะเป็นฉากแรกของการเปิดเรื่องราวในซีซั่นที่ 2 ที่ Loki กำลังหลบหนีอะไรบางอย่าง จากการกระโดดลงมาจากหอคอยนั้นก็เป็นได้ครับ เอาเป็นว่ารายละเอียดที่เราเห็นไม่กี่ช็อตนี้นะครับ ยังบอกอะไรเราได้ไม่ชัดเจนว่าซีรีส์ Loki จะดำเนินไปในทิศทางไหนนะครับ ก็ต้องรอดูตัวอย่างเต็มๆอีกครั้งหนึ่งครับ ซึ่งเราก็น่าจะได้ชมซีรีส์เรื่องนี้ในช่วงเดือนมิถุนายนถึงเดือนกันยายน ปี 2023 นั่นเองนะครับ แต่ที่แน่ๆเนี่ยเราจะได้เห็นการปรากฏตัวของ Loki อย่างแน่นอน รวมถึง Mobius ที่แสดงโดย Owen Wilson Sylvie นะครับแสดงโดย Sophia Di Martino Ravonna Renslayer ครับแสดงโดยนักแสดงมากความสามารถอย่าง Gugu Mbatha-Raw ครับ นอกจากนี้นะครับ Agent B-15 ที่รับบทโดยวุนมี่โมซากุก็กลับมาในซีซั่นนี้เช่นเดียวกัน รวมถึงนักแสดงใหม่อย่างโจนาธานคีควานครับ นักแสดงลูกครึ่งอเมริกันเชื้อสายเวียดนาม เราได้เห็นผลงานเขาล่าสุด เรื่องซือเจ้ทะลุมัลติเวิร์สหรือ Everything Everywhere All at Once เนี่ยนะครับ ก็มาสมทบร่วมแสดงในซีรีส์เรื่องนี้ด้วย และที่ขาดไม่ได้ครับ ตัวละคร Casey ที่แสดงโดย Eugene Cordero ก็กลับมาอีกครั้งเช่นเดียวกันครับ รวมถึงนักแสดงมากความสามารถอย่าง Kate Dickie ครับ เธอก็คือนักแสดงหญิงชาวสกอตแลนด์ เคยเล่นซีรีส์ดังอย่าง Game of Thrones มีรายงานว่าเธอจะมาปรากฏตัวเป็นวายร้ายตัวใหม่ ให้กับซีรีส์ Loki ซีซั่นที่ 2 นี้ด้วยครับ คนหนึ่งก็คือ Jonathan Majors กับบท Kang the Conqueror เราอาจจะได้เห็นเขาปรากฏตัวในซีรีส์เรื่องนี้ ซึ่งเราต้องมาดูกันต่อไปว่า Kang the Conqueror จะมีผลต่อเรื่องราวในซีรีส์ Loki หรือไม่นะครับ แล้วซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยจะนำพาเรื่องราวของ Multiverse Saga ให้ขยายขอบเขตไปมากน้อยเพียงใด ก็อย่าลืมติดตามชมซีรีส์ Loki ซีซั่นที่ 2 ที่ทาง Disney Plus ที่กำลังจะสตรีมมิ่งในช่วงซัมเมอร์ปี 2023 นี้นั่นเองครับ ก่อนจบคลิปนี้ก็อย่าลืมโปรดีๆที่อัคระแนะนำ ถ้าใครสนใจที่จะชม Netflix ราคาถูกเนี่ย อย่าลืมแอดไลน์ในการสมัครชม Netflix Premium กับทางทีมงาน NF Theater ที่อัคระแปะลิงก์ไว้ที่ description ด้านล่างนะครับ หรือจะสแกน QR Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยครับ ซึ่งใครมีประเด็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับซีรีส์ Loki ซีซั่นที่ 2 สามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยครับ ถ้าอัคระพูดอะไรผิดไปหรือนำเสนออะไรที่ผิดไป ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆจากช่องของเรา พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ